จังน้อย
บ่มันบ่แซ่บ
อีนี่มันก็กินข้าวโพดกินอย่างเนาะ วันนี้นะคะ ก็จะตำมะขามนะคะนี่ค่ะ มันบ่แซ่บด้วยว่าเจ้าย่านเจ้าบ่ได้ไปซองเร็วมีไงพิน
อันนั้นอยู่ไส ปักอันนั้นดิ
นี่นะคะตำมะขามนะคะ
อู้
ก็ใส่ผงนัวแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ใส่อย่างอีกบ่ทีนี้
น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาลนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมะขามอ่อนนะอันมีอีปูใส่
มันไม่มีที่ปัดขึ้นหน่อย
อันมีอีปูแห่งแต่สีนี่เนาะ
เออแต่ว่าเขาขายถูกอยู่เนาะ
ถ้ามีอีปูเนาะแม่ยายพินเนาะ
แม่น
หันเจ้าอันอยากได้ถือเจ้าก็คือบ่เฮ็ดเองซั่น ฮะ ซื้อเขาแล้วก็ตีหน้าตีหลัง
เอาถูกอยู่เนี่ย บาทละร้อยสามสิบบาทนี่แหละ
ขอให้ได้เว้า บ่ได้ส่องเบิ่งหัวเดะคือสิส่องเบิ่งอันบักขามแม่ยายพินเจ้าหวานหลายเด้อฉันบ่มัก โอ้ย มันสิตำให้มันมันเชื่อมนี่สรุปนี่ หึ สรุปเจ้าเชื่อมหรือเจ้าสิตำ
พี่หน่อยไปเลย
ใคร
พี่หน่อยไปเถอะ
จะเราขอพูดเห็นมันเครื่องหนึ่งป๊าบมันกินขาเดียว
ชอบกินทุกอย่าง
ไม่ใช่พี่เจ้าคือว่าเอิ้นหมอมาฉีดยาให้มัน
ท่านเออ
เอิ้นมาเด้อ มันฟื้นแล้วร่างกายมัน นี่นะคะ นางก็กำลังตำนะคะมาเป็นมะขามอ่อนนะคะ หลังจากหายหน้าหายตาห่างเหินกันไปนานนะคะ ไม่ใช่เป็นสองอาทิตย์แล้วเหรอ เดี๋ยวนี้นางแบบว่านางหลบนะ
เพราะว่าอัน
นางหลบหน้าหลบตานะคะ
เพราะว่ามีคน กินของฟรีในตู้อยู่เลยยังไม่หมด
นางพูดปากดีนะคะ หายหน้าหายตาไปนานนะคะ เพราะว่านางหนีนะคะ อีกหน่อยเดี๋ยวก็ไปอิตาลี กลัวหวานแท้ๆเนี่ยพินฉันบอกว่าจะหวานเจ้าก็งวยน้ำตาลลงเอา
มันก็แซ่บดีเด้ล่ะ
มันบ่แซ่บมันต้องแซ่บแบบ น้ำตาลน้อยเดียว
แบบเค็มๆบ่
เอาเกียร์น่ะหวานลง
อือหือ น้ำลายแตก
ได้มามาชิมให้ เอฟ ซี เบิ่งจักคำก่อน เร็วแม่ยายพิน มาชิมคำน้ำลายแตกให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ ค่อยๆตักขึ้นมา
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
บ่ชิมตอนนี้ล่ะเอา
บ่มันอยู่ในครก
เอากระเฮาตักใส่ซ้อนแหมมันบ่ได้เป็นหยังแหมเฮาบ่ได้เฮ็ดขายแหม เฮ็ดกินเองแหม
ตำบักขามอิหยังคือดำขี้
เอามันก็เป็นจั่งซี้ตัวตำมะขาม เอามาเร็วๆ นี่ค่ะตำมะขามค่ะ
แล้วมันสิได้กินบ่ดิ
อ่ะ <laughs> เป็นยังไม่ถือว่าได้กินเอาเป็นยังไงรสชาติอร่อยไหม
อื้อหือ แซ่บ
ฮะ
หวาน
เอาชิมอีกคำหนึ่ง
กูเลยสิขี้แตก
บ่ขีดแตก บับ ไปละค่ะ